สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการออกแบบระบบชุดบ้านสวนนะครับสำหรับงานโซล่าเซลล์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะออกแบบระบบนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราต้องการใช้ไฟอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างของผมนะครับที่ผมออกแบบมานะครับ ผมจะยกแค่สองตัวอย่างนะครับ ผมต้องการใช้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง วัตต์สามหลอดนะครับ ก็คูณสามนะครับ ผมต้องการเปิดวันละห้าชั่วโมงนะครับ ผมก็จะได้ สามสิบหก วัตต์คูณห้าชั่วโมงนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้หลอดไฟผมก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ พัดลม ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ อันนี้แนะนำให้นะครับชุดบ้านสวนนะครับ แนะนำให้เป็นพัดลม ดี ซี นะครับ ถ้าหากเป็นพัดลม เอ ซี นะครับ เราต้องใช้อินเวอร์เตอร์มาแปลงไฟนะครับ อันนี้จะลดต้นทุนนะครับ เปิดวันละประมาณนะครับ สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ คูณ สิบ ชั่วโมงนะครับ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มาบวกหลอดไฟนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับว่าเราใช้ไฟคืนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ครับ เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกนะครับ ว่าเราต้องใช้แบตใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ จะได้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ